สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์สประจำวันที่ 4 ตุลาคมนะครับ ก่อนอื่นจะมาสรุปผลบอลของเมื่อวานที่บิ๊กจอร์สให้ไปนะครับหน้า YouTube ครับนี่ครับแสงเอเตียนครับ พบ โอลิมปิกลียงครับให้สูงแรก1ลูกไปนะครับยกนะครับ จบที่ ครึ่งแรก 0-1 นะครับครึ่งหลัง 1-1 ครับ และหน้า Facebook นะครับที่บิ๊กจอร์สให้ไปนะครับนี่เลยครับคริสเตียนซุน เดี๋ยวบิ๊กจอร์สจะให้ดูนะครับนี่ครับคริสเตียนซุน โรเซนบอกจบที่ 1-0 เหมือนกันครับ ยกเหมือนกันครับ แต่หน้า VP ของกลุ่ม VP ของ Big George นะครับนี่เลย ต้องนี่เลยครับนี่ครับ ในกลุ่ม VP ของ Big George ครับที่ให้ไป 5 คู่ครับ กิน 3 ยก 1 ตาย 1 นะครับนี้บอล VP ของ Big George นะครับในกลุ่ม VP และนี่ครับยกทั้งคู่ครับนี้กดบอลสดนะครับในกลุ่ม อันนี้คู่เดียวครับ กด 3 บินครับบอลเตะสกอร์สูงนะครับครึ่งแรกกด 3 บินนะครับ บินแรกกินเต็มนะครับบิน 2 กินเต็มบิน 3 กินครึ่งนะครับ บอลนอร์เวย์นะครับ แต่เสียดายคู่นี้ครับ จบที่ 0-0 นะครับ เสียเต็มครับคู่นี้และบินแรกของบิ๊กจอนนะครับกดบอลสดบิสเบนนะครับ คู่นี้จบที่ 0-2 นะครับกินเต็มนะครับสูงแรก 1 ลูกเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ ส่วนวันนี้นะครับบิ๊กจอร์ดมีบอลเด็ด1คู่นะครับ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ นี่เลยครับ บอลเยอรมันลีก้า 3 นะครับ มักเดเบิร์กครับพบกับเติร์กกูคูครับ เติร์กกูคูอัลต้าสปอร์นะครับมิวนิกนะครับนี่ครับคู่นี้เตะกันเวลา เที่ยงคืนนะครับ มาดูเหตุผลของบิ๊กจอร์ดกันนะครับว่าทำไมเลือกคู่นี้นะครับ เอาเป็นสูงแรกก่อนนะครับของเจ้าบ้านครับมันมาร์คเดเบิร์กนะครับ10 นัดหลังสุดมีทั้งหมด8เกมครับมี2เกมเท่านั้นที่เสมอ 0-0 นะครับเห็นไหมครับ และมาดูของ เติร์กูคูอัลต้าสปอร์มิวนิกนะครับนี่ครับสูงแรกของเขามีทั้งหมด6เกมมี4เกมครับ ที่เสมอ 0-0 นะครับ มาดูราคาน้ำของคู่นี้กันนะครับ นี่ครับ สูงเต็มเกมนะครับเปิดมาที่ 2.75 ครับ เปิดมาที่ 2.5 นะครับขออภัยไหลขึ้นเป็น 2.75 ครับ และราคาน้ำสกอร์สูงเปิดมาที่ 90 ตังค์นะครับไหลขึ้นเป็นบาท 3 ตังค์ครับส่วนสกอร์ต่ำเปิดมาที่ 95 ตังค์ไหลลงเป็น 83 ตังค์นะครับ คู่นี้ครับบิ๊กจอร์จเลือกกดสูงแรกในราคา 1 ลูกนะครับ รอบอลเตะก่อนนะครับคู่นี้สกอร์สูงแรกน่าจะเปิดมาลูกควบนะครับ รอบอลเตะสัก 5 นาทีนะครับ รอกดสูงแรก 1 ลูกนะครับและรอราคาน้ำที่แพงนะครับถึงกด ฟันธงครับครึ่งแรกน่าจะมีสกอร์เป็นไปได้สูงนะครับ และบิ๊กจอร์ดนะครับจะแนะนำเว็บ 2 เว็บที่บิ๊กจอร์ดเล่นนะครับ นี่เลยครับ ยูฟ่าโมฟันครับ เว็บดีครับฝากถอนชัวร์ 100% ครับและ ค่าน้ำแพงกว่าเว็บอื่นๆ 2-3% นะครับลองเปรียบเทียบดูนะครับเว็บนี้ครับ และอีกเว็บหนึ่งนะครับต้องนี่เลยครับคอเกมครับ AMB นะครับมีทุกอย่างครับ นี่คาสิโนและสดเกมสล็อตครับ เกมไพ่ครับอยู่นี่หมดแล้วครับ มากกว่าพันเกมนะครับอยู่ในนี้หมดแล้วครับ AMB นะครับ2เว็บนี้มีโปรนะครับฝากแรก150แถมฟรีอีก50 บาทนะครับและโปรคืนยอดเสีย 5% นะครับ สนใจติดต่อ Big Joss ได้เลยนะครับ Big Joss มีกลุ่ม VIP ด้วยนะครับนี่เลยกลุ่ม VIP ของ Big Joss นะครับให้บอลสดนำบาร์ นำหวยมีทุกอย่างครับเกมสล็อตมีอยู่ในนี้หมดแล้วครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจเข้ากลุ่ม VIP ของ Big Joss นะครับแอดไลน์มาครับ นี่ไลน์ Big Joss JO SS_88 นะครับไลน์ส่วนตัว Big Joss นะครับเข้ากลุ่มฟรีครับ แอดไลน์มาได้เลยครับ สำหรับวันนี้ Big Joss ต้องขอตัวก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ Big Joss ด้วยนะครับสวัสดีครับ